ที่สุดก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าทุ่นระเบิดที่มีเจ้าหน้าที่จากกองทัพไปลาดตระเวนแล้วก็ไปประสบพบเจอจนทำให้มีทหารบางคนของเราต้องสูญเสียอวัยวะเนี่ย
ครับ
เป็นทุ่นระเบิดใหม่ค่ะ
ใช่ทีนี้ก็โดยภาพรวมสถานการณ์เนี่ยผมว่า Top News เราเนี่ยต้องชื่นชมนะ ผมไปต่างจังหวัดบอกโอ้ดู Top News เนี่ยมันเต็มอิ่ม
ค่ะ
ทั้งบรรยากาศพื้นที่โน่นนี่นั่นนะรายละเอียดของระเบิดโน่นนี่นั่นคือได้รับความรู้เยอะนะแต่วันนี้เพื่อความสมบูรณ์ตามท้องเรื่องน้องหมิวเราจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความรอบรู้เรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ เราจะคุยกับพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านนิพัทธ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณสำราญสวัสดีคุณหมิวครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็วันก่อนอ่านบทความของท่านนิพัทธ์แวบๆที่สักแห่งหนึ่งนะท่านก็เรียกทุ่นระเบิดว่าเป็นเครื่องจักรสังหารแล้วก็โอ้โหฟังดูเหมือนว่าจะมีเป็นอีกหลายหมื่นลูกเป็นแสนลูกกับน้องหมิวในรอบรั้วชายแดนเนี่ยนะยังไงครับท่านนิพัทธ์ให้ความรู้สังเขปสักสองสามนาทีก่อนก่อนจะได้ถามสถานการณ์ปัจจุบันนะ
ครับคือดินแดนของกัมพูชาเนี่ยมันเป็นดินแดนแห่งสงครามมาตลอดระยะเวลาประมาณสักกว่าสามสิบปี
ค่ะ
อ่า
นะครับมันมีการวางระเบิดหรือวางทุ่นระเบิดกันเนี่ยด้วยสามระลอกด้วยกัน
ครับ
ระลอกที่หนึ่งอเมริกาช่วงที่ปราบคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็เอาระเบิดมาทิ้งเอาไว้นี่ปูพรมทางด้านตะวันออกนะครับของเขมร
อ่า อืม
ระลอกที่สองเนี่ยก็คือช่วงที่เขมรแดงนะครับแล้วก็เขาก็รบกันเองเนี่ยเขมรสามฝ่ายสี่ฝ่ายเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่างฝ่ายต่างครองพื้นที่ในประเทศแล้วก็สกัดอีกฝ่ายหนึ่งก็เอาทุ่นระเบิดเนี่ยมาวางกันเองอีกในประเทศ
อืม อ่า
นี่คือระลอกที่สองระลอกที่สามเนี่ยช่วงที่กองทัพเวียดนามบุกเข้ายึดกัมพูชา
ปีสองสอง
นะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับก็เพื่อสกัดไม่ให้ชาวกัมพูชาเนี่ยหนีเข้ามาในทางฝั่งไทยก็เอาทุ่นระเบิดมาวางดักไว้อีก
อืม
เป็นระลอกที่สาม
ครับ
เรียนคุณสำราญกับคุณหมิวนะครับว่าตัวเลขที่หน่วยงานของระหว่างประเทศที่เข้าไปสำรวจกันแล้วทั้งหมดเนี่ย
อ่า
มีเป็นล้านลูกครับ
โอ้เป็นล้านลูกเหรอโอ้โห
ครับตัวเลขนี้เป็นล้านลูกนะครับที่วางกันเองแล้วก็มันเป็นทุ่นระเบิดที่ตอนนั้นก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับมาจากจีนแล้วก็บางส่วนก็มาจากรัสเซีย
อืม
ค่ะ
เอาเป็นว่าเป็นดินแดนแห่งทุ่นระเบิดนะครับ
ครับครับ
ล้านลูกอันนี้นี่คือ
อืม
background ของประเทศนี้ครับแล้วอีกส่วนหนึ่งแถมซะเลยก็คือยังมีการทะลักเข้ามาวางในฝั่งไทยด้วย
ครับ
ในช่วงสงครามเนี่ยมันไม่มีเรื่องของเขตองเขตแดนอะไรตอนนั้นมันก็สับสนกันอยู่
อืมอืมครับ
นะครับฉะนั้นนี่คือดินแดนแห่งผู้บาดเจ็บพิการแขนขาขาดตัวเลขประมาณ หกหมื่นห้าพัน กว่าคน
โอ้โหสามรอบเนี่ยนะสามรอบเนี่ยนะอืม
สามรอบเนี่ยครับสวัสดีครับ
ครับครับ เอาแล้วทีนี้นี่ โอ้ การกอบกู้เหรอฮะการกู้ระเบิด สั้นๆเนี่ยคุณนิพัฒน์
การกู้ระเบิดเนี่ย
ท่านนิพัฒน์
ตอนนั้นนะกัมพูชาพอตั้งหลักได้นะครับแล้วก็สงครามสงบลงก็ให้ขอรับความช่วยเหลือจากนานาชาติ
ครับ
ตอนนี้เขาก็ไปตั้งหน่วยงานที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดมาทำแล้วประมาณสักยี่สิบกว่าปีนะครับ หน่วยงานของเขาเนี่ยตัวย่อก็คือ ซี แมค นะครับซี
อ๋อ
เอ็ม เอ ซี Cambodia Mine Action Center
ครับ
ก็เก็บกู้ไปตอนนี้มีคนอยู่ประมาณ สองพัน คนที่เก็บกู้กันด้วยมือแล้วใช้เงินจากต่างประเทศทั้งสิ้น นี่ครับคืองานที่เขาทำอยู่ครับ
อ๋อของเราก็มี ที แม็ก ใช่ไหมของเราก็มีเหมือนกัน อืม
ใช่ครับบริเวณที่ผมกล่าวว่าระลอกที่สามที่เขมรแต่เวียดนามเข้ามาวางเนี่ยนะครับเพื่อฆ่าสังหารชาวเขมรด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็ล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยนะครับเราก็ตั้งหน่วยงานเมื่อปี สี่สาม ที แมค นะครับ ที เอ็ม เอ ซี Thailand Mine Action Center นี่ก็ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ ที แมค ตรงเนี้ย ก็กำลังเข้าไปแก้ปัญหา ไอ้ทุ่นระเบิดใหม่ที่กำลังปรากฏเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ครับ
ทุ่นระเบิดใหม่ที่กัมพูชาก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำเพราะมันอยู่ในดินแดนไทยเนี่ยตรรกะของเขาเนี่ยโอ้โหมัน แม่มันเหลือเกินลึกนะฮะมันมันรับฟังไม่ได้เลย ยังไงดีท่านนิพัฒน์
มันเป็นลักษณะการปฏิบัติของเอ่อทหารเขมรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราเผชิญหน้ากันมาแล้วผมเองก็เคยรับราชการอยู่ในพื้นที่นะครับเราจะยอมรับว่าสิ่งหนึ่ง
อ่า
ยอมรับว่าไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันเป็นการเรียกว่ามันเป็นเครื่องจักรสังหาร
อ่า
ที่เรียกว่ามันเป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับที่ไม่ต้องไปเฝ้า คือวางทิ้งเอาไว้เลยเอาเป็นว่ามันเป็นหลักปฏิบัติของทหารเขมรอยู่แล้ว
อืม
ที่ทำมาตลอดมันเป็นลักษณะนิสัยก็แล้วกัน ครับที่เราเรารู้กัน
ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย สิ่งที่ปรากฏเนี่ยเข้ามาเรื่องปัจจุบันนี้เลยเนี่ยนะครับ
ครับ
เราอาจจะเห็นว่าอาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งอันนี้ผมก็ยอมรับนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็คือการที่จะต้องจับให้มั่นคันให้ตาย
อ่า
เอาเป็นว่าเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยนะครับที่ตรวจพบแล้วก็ที่เหยียบไปเนี่ย
อืม
มันใช้เวลาในการตรวจสอบนิดนึงว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่เรียกว่า พี เอ็ม เอ็น สอง นะครับที่มาจากรัสเซีย
ครับ
การเข้าไปตรวจหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยที่ทหารเหยียบขาขาดเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็พบนะครับเขาเรียกวางเป็นคลัสเตอร์คือวางเป็นกลุ่ม
ครับ
ยังไงอะคะ
ๆกลุ่มหนึ่งวางสามลูกห้าลูก แล้วก็ขยับไปข้างหน้าอีกนะครับไปวางอีก สี่ห้า ลูก นี่เป็นวางแบบคลัสเตอร์
อืม
นะครับเพื่อที่จะพูดง่ายๆว่าดักทางว่าใครจะขยับไปไหนอะไรตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็บึ้มสองบึ้มสาม
อ๋อ
อืม
อ๋อ ฮะ
นี่คือสิ่งที่เขมรทำวันนี้ประจักษ์ชัดแล้วนะครับ
ครับ
ทางกองทัพเองก็ได้ตรวจสอบแล้วแล้วก็สิ่งที่รายงานขึ้นมานะครับที่กระทรวงต่างประเทศและต่างมีแถลงการอันนี้ชัดเจนครับว่าทหารเขมรวางแน่นอน สิ่งที่บอกได้ก็คือมันไม่มีใช้
อืม
นะครับในกองทัพของเราเนี่ยครับเราไม่ได้ใช้
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
แล้วก็เขมรเนี่ยนะครับก็เป็นที่ทราบกันว่าโอเคยังใช้อาวุธจากประเทศใดประเทศหนึ่งอยู่
อือฮึ
ครับอันนี้ เราใช้เวลานิดหนึ่งในการตรวจสอบแล้วก็ประจักษ์ชัดแล้ว
ครับ
ว่าเขมรวางแน่นอน
แต่ว่าฝั่งนู้นเขาไม่ยอมรับนะคะ
อันนี้
เขายังปากแจ๋วอยู่เหรอท่านนิพัฒน์
นี่คือสิ่งที่เราก็จะต้องใช้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การปฏิบัติที่จะต้องสอดประสานกัน
อืม
ระหว่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศอันนี้มันฟังดูอาจจะดูไกลตัวสักนิดนะครับแต่การทำงานมันเป็นแบบนี้ถ้าจะสู้กันในระบบสากลนะครับ
ฮะ ครับ
คือผมแบ่งการทำงานเป็นสองระดับนะครับระดับทหารที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ขอให้เชื่อมั่นครับเขามีวิธีการของเขา
อืม
ที่จะจัดการกับเรื่องของทุ่นระเบิดที่เข้ามาวางในฝั่งไทย
อืม
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้เห็นภาพแล้วนะครับเราทหารก็ได้สั่งเอาแทรกเตอร์ ติดกรอบเข้าไปไถพื้นที่เลย
อืมอืม
เพราะว่าคาดว่ายังมีวางอยู่อีกหลายจุด
ครับ
นะครับนี่ก็การปฏิบัติในพื้นที่ส่วนการปฏิบัติในระดับข้างบน ที่จะมีการประท้วงนะครับ โดยที่ใช้อิงกับสัญญาออตตาวา
อือฮึ ค่ะ
คือเอาเป็นว่าสัญญาออตตาวาเนี่ยมันคือสิ่งที่บอกกับชาวโลกและชาวโลกเนี่ยได้ ตกลงกันแล้วว่าเราจะเลิกใช้กันแล้วนะ
อืมอืม
ไอ้ทุ่นระเบิดทั้งหลายเหล่านี้ ก็เพราะฉะนั้นนี่คือกติกาที่เราพยายามที่จะจับให้มั่นคันให้ตาย
ออตตาวาออตตาวาจะประชุมกันเดือนธันวาคมเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้คือคือ
ท่านนิพัฒน์คิดว่ามันมีสภาพบังคับใช้ได้ผลจริงไหม
ครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องแสดงฝีมือครับ
อ๋อ
ครับคือไอ้พวกเรื่องพวกนี้เนี่ยมันมีประปรายนะครับมีหลายประเทศแล้วก็มีหลายภูมิภาคที่พยายามที่จะใช้เวทีตรงนี้แล้วบางทีมันก็เงียบไป
ฮะ ครับ
นะครับ
อืม
แต่สิ่งเหล่านี้ผมเอ่อเรียกร้องนะครับแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเรียกร้องคุณท็อปนิวส์ก็คงเรียกร้องนะครับว่าจะต้องต้องต้องเล่นงานให้ได้นะครับตรงนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
สรุปตอนนี้เรามีมติในการฟ้อง ยู เอ็น หรือยังคะ
เมื่อวานนี้สองทุ่มนะครับกระทรวงต่างประเทศก็ออกแถลงการประณามนะครับแล้วก็ใช้ถ้อยคำรุนแรงแล้วก็บอกว่าเราก็จะดำเนินการตามกระบวนการเหล่านี้ต่อไป
ใช่ ค่ะ
ซึ่งนี่นี่คือการแสดงฝีมือนะครับต้องจัดจ้านนะครับ
อืม
ที่จะต้องทำให้เรื่องนี้เนี่ยประจักษ์ชัด ส่วนไอ้เรื่องที่หน่วยทหารในสนามเนี่ยเขาก็ต้องแสดงฝีมือของเขาไป
แล้วตอนนี้ฝีมือของกระทรวงการต่างประเทศในมุมของท่านนิพัทธ์จัดจ้านพอหรือยังอะ
วันนี้ อืม
ผมก็คิดว่าที่ดูจากถ้อยคำนะครับเ, เนื้อหาสาระที่ใช้มาเนี่ยใช้คำว่าประณามอย่างรุนแรง
ค่ะ
อะไรตรงเนี้ยมันเป็นภาษาทูตครับเขาก็ทำได้
อืม
ในลักษณะนี้นะครับ ไอ้ที่จะไปใช้ถ้อยคำอะไรอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่เป็นมาตรฐานเอาเป็นว่าเขาก็จะต้องผลักดันนะครับไอ้เนื้อหาสาระก็เป็นเรื่องนึง สิ่งที่จะต้องเอาไปแนบนะครับและเอาไปพูดให้หนักแน่นก็คือเรื่องของสิ่งที่เป็นความขัดแย้งแล้วก็ประเทศกัมพูชาเนี่ยยังฝ่าฝืนเจตนารมณ์ของไอ้ข้อตกลงระดับโลกอันนี้อยู่อะไรต่างๆเหล่านี้ต้องครับครับต้องเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ครับ อืมวันนี้ก็ประชุมหน่วยงานเขาเรียกกันนะก
ส
ไอ
เอ่อสกทบ
อะไรประมาณนี้ <laughs> เรียกไม่ถูกของคุณ
ศูนย์บริหารเอ่อเอ่อ
อ่าใช่ใช่
การแทนไทยกัมพูชาครับสบทก
ใช่ อ่าสบทบ
ใช่ใช่ก็หวังว่าจะมีอะไรเข้มขึ้นมาอีกนะคือรวมความแล้วมันต้องเข้มต้องหนักหน่อยนะท่านนิพัฒน์ประมาณนั้น เอาให้มัน
ใช่ครับ นี่คือมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ
สุดติ่งหน่อย ใช่ใช่
ค่ะ
เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีแล้วก็มันเป็นเรื่องของเอ่อแสนยานุภาพที่เราจะต้องปกป้อง ดินแดนของเราประชาชนของเราและทหารของเราได้อย่างเต็มที่ต้องต้องเต็มที่ครับ
อืม
ค่ะเรียนเชื่อว่าสังคมส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจวิธีการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่ามันจะต้องมีระเบียบขั้นตอนจากหนึ่งไปสองจากสองไปสามแต่ภาพที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะคะถ้าถามจากใจชาวบ้านแบบง่ายๆเลยเขารู้สึกว่ากัมพูชาหยามเกียรติเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งล่าสุดมีการลอบวางทุ่นระเบิดจนทหารเราเนี่ยไปเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บฝั่งกัมพูชารีบชิงเลยว่าฝ่ายไทยเนี่ยไปเหยียบทุ่นระเบิดที่ตัวเองวางเอาไว้คือ
อืม
ออกแถลงการทุกอย่างเร็วมากตัดภาพมาที่ฝั่งไทยหลายอย่างดูช้ามากช้าเกินไปหรือเปล่าคะท่านนิพัฒน์
ครับที่คุณหมิวถามมามีสองประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็ต้องยอมรับว่าลีลาการทำ
ครับ
ไอ โอ เนี่ยของฝั่งกัมพูชาเนี่ย เราเราเห็นเลยนะครับถ้าเราติดตามเนี่ยจะพบว่าไอ้ถ้อยคำไอ้ลักษณะการบิดเบือนเนี่ยโอ้โหมัน
มันเร็วมากนะคะ
มันสุดจะบรรยาย
ใช่
นะครับ คือมันหมายความว่ามันไม่มีความรู้สึก อะไรอายอะไรเลยนะครับที่พูดอะไร
เออ
นะครับมัน มันน่าสะอิดสะเอียนนะครับ
อา
ครับ
ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อืมอืม
เอาละครับเขาก็ขยันทำนะครับไอ้ความน่าสะอิดสะเอียนเหล่านี้เราคงรู้สึกตรงกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเออเขาก็เอ่อตั้งใจทำตรงนี้เรามันไม่ได้ทำให้บ่งบอกได้ว่าเฮ้ย มันไม่มีไมตรีอะไรเหลือต่อกันแล้วนะ
ใช่
วันนี้เนี่ย
อืม
ครับทีนี้ประเด็นที่สองนะครับไอ้เรื่องฝ่ายเราเนี่ย
ช้าไปไหม?
ก็ เป็นไปตามที่คุณหมิวพูดนะครับ เอ่อผมส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันช้าไปหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็อาจจะมีพิธีกรรมอะไรเยอะนะครับแล้วก็บางทีมันมีรูปแบบ
อืม
อะไรอะไรที่เรียกว่าเฮ้ยมันต้องดิบๆกว่า นะครับในทำนองนี้ครับ
มันต้องอ่ามันต้องใช้ภาษาชาวบ้านคือต้องดิบๆอีกหน่อยหนึ่ง แหม
ครับดิบๆครับอันนี้ครับ
รอมันกินสุกกันอยู่เรื่อยไม่ทันไม่ทันการ
ครับครับครับ
<laughs> ประมาณนั้นนะ
ครับ
เอ๊ะ
เอาละ
เดี๋ยวขออีกประเด็นได้ไหม คืออย่างล่าสุดที่เราส่งทีมข่าวไป
<laughs>
แล้วไปเจอเหมือนเป็นกล้องที่ไปอยู่บนต้นไม้อะค่ะ แล้วหันหน้ามาทางปราสาทตาเมือนธม ตรงนี้ท่านนิพัทธ์พอจะมีข้อมูลบ้างไหมคะ
มีครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทั้งติดตามข่าวแล้วก็ได้สอบถาม น้องๆทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับว่า มันมาติดตั้งได้ยังไง
เออ ใช่
นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องตรวจสอบนะมันเป็นการล่วงล้ำ
อืมอืม
นะครับแล้วถ้ามันเป็นสิทธิ์ของเราที่จะไม่ให้แล้วนะต้องปฏิเสธนะ
ใช่
คือวันนี้มันยอมกันไม่ได้
อืม
อืม
นะครับในทุกเรื่องวันนี้สิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยก็คงรู้สึกตรงกันนะครับว่า
ครับ
มันมันแรงมาก็แรงไป
อันนี้นี่ในพื้นที่ก็ต้องจัดการได้นะระดับแบบนี้
ครับพื้นที่เขาก็จัดการนะครับเขาเขาก็ทำงานเต็มที่นะครับตรงนี้ครับ
นะ ครับ โอเคครับเดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนท่านนิพัทธ์ใหม่นะครับวันนี้ได้ประเด็นเยอะทีเดียวนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณคุณสำราญขอบคุณคุณหมิวครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กนะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
อดีตปลัดกลาโหมด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราอะ
โอ๊ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ